เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้ติดถนนลาดยางสองด้านเลยนะครับ ตัวบ้านสภาพดี บรรยากาศก็ดีครับร่มรื่นต้นไม้เยอะใกล้ชิดธรรมชาติ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านไว้ปลูกต้นไม้ทำสนามหญ้าจัดสวนหย่อมมันได้ ถนนลาดยางสองด้านเลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพื้นที่ว่างโปร่งโล่งสบาย วิวภูเขาอยู่ในหมู่บ้านอันเงียบสงบ ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ จะอยู่อาศัยก็เหมาะหรือจะเปิดร้านค้าร้านขายของก็ได้ครับ ทำเลทองเลยทีเดียว ฝั่งตรงข้ามก็พื้นที่ว่างครับ โปร่งโล่งสบายแน่นอน ไม่อึดอัดครับ ท่านใดสนใจดูฐานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่สันทรายจังหวัดเชียงใหม่ สวยๆ คุ้มๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ภายในมี สี่ ห้องนอนเลยครับ บ้านหลังใหญ่ สอง ห้องน้ำ บ้านเดี่ยว หนึ่งชั้น ใกล้คลองชลประทานด้วยครับ ใกล้มินิซูห้วยแก้ว ใกล้สนามกอล์ฟ ห่างตัวเมืองแค่ สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดินทางสะดวก เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจในราคาสุดคุ้ม หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ